สวัสดีครับ พบกับผมชนนัทเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับเจ้า Samsung Galaxy Note ห้า นะครับ Note ใหม่ล่าสุดจาก Samsung ซึ่งราคานะครับก็คงจะทราบกันแล้วนะ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็วันที่ผมกำลังรีวิวอยู่วันนี้ก็เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหานะครับ ราคาเครื่องมาบุญครองนะเครื่องศูนย์นะฮะก็ตก สองหมื่นสามพัน กว่า แต่ก็ต้องจ่ายสดนะรูดการ์ดช้า สามเปอร์เซ็นต์ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ไม่ได้ด้วยนะครับ ก็เพื่อนๆแต่ใจดูนะครับ ก็ประกอบการตัดสินใจผมก็จัดรีวิวเบาๆในมุมของผมมาฝากนะฮะซึ่งจริงๆแล้ว ตัวนี้นะครับผิดหวังเล็กน้อยกับหน้าตานะฮะที่ expect หรือว่าหวังว่าจะได้อะไรที่มันแปลกตากว่า การเอา เอส หก ขยายไซส์และเปลี่ยนขอบหลังให้เป็นแบบโค้งนะฮะแต่โดยรวมก็ถือว่าโอเคจับถือจับถนัดมือฮะรอยนิ้วมือเป็นง่ายมากๆต้องอาศัยซิลิโคนนะครับเข้ามาช่วยทำให้มันดูสะอาดสะอ้านแล้วก็จับกระชับมือขึ้นไม่ลื่นหลุดนะฮะสิ่งหนึ่งซึ่งไม่พูดไม่ได้เลยก็คือปากกาที่พัฒนามาอย่างดีเลยครับเพราะคราวนี้เนี่ยค่อนข้างแนบติดกับตัวเครื่องนะครับไม่มีร่องแหว่งๆให้เอานิ้วเกี่ยวเหมือนเดิมอีกต่อไปนะครับซึ่งการใช้งานไม่ยากครับกดคลิกลงมาได้ไหมฮะแล้วก็ดึง ดึงฟึบออกมาใช้งานได้ทันทีนะครับ กดเข้าไปกึ๊กใช่ไหมฮะคราวนี้ยังคาอยู่ก็กดเก็บเรียบร้อยกับการใช้งานปากกาที่เรียกว่าออกแบบมาใหม่หมดจรดด้ามนะครับด้ามกดกันอย่างสนุกสนานนะฮะตัวข้างหน้ามีปุ่มให้กดเช่นเคยซึ่งปากกาจะมาเป็นสีเดียวกับตัวเครื่องถ้าปากกาสีทองเอ้ยถ้าตัวเครื่องสีทองจะได้ปากกาสีทองนะฮะเครื่องสีเงินไทเทเนียมเหมือนของผมก็จะเป็นปากกาสีเงินไทเทเนียมนะครับโดยรวมแล้วนะครับการทำงานเนี่ยแทบไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับเพราะว่ามันมาพร้อมกับสเปคที่สุดยอดที่สุดเท่าที่ Samsung จะยัดเข้าไปได้ไม่ว่าจะเป็น ซี พี ยู Octa Core นะครับแรมจัดหนักๆมาถึงสี่กิกนะครับมีเหลือให้ใช้งานเนี่ยมากมายนะครับถึงกิกกว่าๆแล้วลองปิดโปรแกรมที่เปิดค้างไว้ทั้งหมดนะฮะเราก็จะทราบว่ามันมีแรมเหลือจริงๆเท่าไหร่นะครับแรมเหลือประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด นะฮะเท่าที่ทานรีวิวไปครั้งแรกตอนนี้เราลงแอปไปแล้วมากมายไก่กองก็ดูซิว่าคลีนปุ๊บปั๊บปั๊บจะเหลือแรมให้ใช้นะครับ หนึ่งจุดเก้า ก็คือเรายังไม่ได้เรียกอะไรเลยนะฮะส่วนเอ่อ storage นะครับก็จะในตัวเครื่องเหลือประมาณ ยี่สิบสี่ กิกครึ่งเพียงพอไหมเหมือนจะพอเหมือนจะไม่พอนะครับอ่ะกดตรงใหม่นะครับ หนึ่งจุดแปด กิกนะครับตามที่ได้รีวิวไปแล้วเพราะเมื่อกี้ตัว S Planner ที่เป็นปฏิทินยังไม่ได้เปิดใช้ขึ้นมา ตรงเครื่องนะครับด้านหลังกล้องนะครับโหนกนูนนิดหน่อยนะฮะเป็นวิถีของ Samsung ไปแล้วนะครับที่เครื่องเน้นบางแต่ว่ากล้อง คงทำอะไรไม่ได้ต้องโหนกนิดหน่อยนะครับสิบหกล้านพิกเซลนะครับรูปสวยๆไปดูได้ที่บล็อกของผมเช่นเคยนะครับรีวิวไปแล้วไม่ว่าจะเป็นตะลุมบอลหมู่กับ iPhone iPhone หรือว่าจะเป็นการเทียบกับตัว โน้ตสี่ที่ผ่านมานะฮะ โดยรวมแล้วนะครับหน้าจอนะครับห้านิ้วกว่าสวยงามสะใจ Super AMOLED และเวลามันดู YouTube จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาทดสอบกันดู YouTube กันก่อนเลยนะครับ ก็หนังกำลังจะเข้านะครับกับ The Transporter Review นะครับมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ก็เรามาเช็คกันก่อนว่าเราได้คุณภาพอะไรนะครับเราจัดหนักที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี เปิดเสียงนะครับ
Someone's held a gun to my head.
สุดๆไปเลยซึ่ง ลำโพงเสียงภายนอกอยู่
You're gonna make me late.
ตรงนี้นะครับ
And I hate being late. Oh, look, um, Miss Unknown is calling again. And what would make you think that Unknown is a miss? I'm just guessing. Okay, Dad.
Is this the transporter?
<laughs>
นะครับระบบเสียงนี่ดังลั่นสะใจนะครับบอกเลยว่าถ้าเกิดคุณไปใช้ดูหนังนะครับในที่สาธารณะรบกวนใส่หูฟังโดยด่วน
All of you now.
No one's getting out of the car. Now drive.
หน้าจอ Super AMOLED นะครับแบบ คิว เอช ดี นะครับชัดกว่า เอช ดี ถึงสี่เท่านะครับ เป็นเยี่ยงนี้นี่เองนะครับลองขยับเข้าไปใกล้ๆนะครับ ตอนนี้มันอยู่ห่างจากหน้าจอประมาณหนึ่ง นิ้วไม้บรรทัด
Perhaps we'll work together again in the future.
เท่านั้นเอง
Let's not get ahead of ourselves. The Mediterranean Bank has been robbed before.
เรียกว่าจอละเอียดสุดๆนะครับภาพที่คมชัดสวยงามนะครับมุมมองค่อนข้างกว้างนะครับ เรียกว่ามีอะไรแอบดูชาวบ้านนี่ลำบากนะครับรู้หมดเลยดูเรื่องอะไรอยู่นะฮะโดยเฉพาะเสียงนี่ลั่นเลย
Who is this?
You and your friends took something from me, and I've taken something from you. I'll give you twelve hours to find your father before I kill him.
I'm in this because of you and so's my dad, so we're going to see Carousel.
Do we have a choice?
นะครับนี่เป็นการทดสอบการใช้งานเห็นว่าการดูหนัง แล้วก็ลำโพงนี่สะใจมากกระหึ่มนะฮะให้เสียงเสมือนกับรอบทิศทางนะฮะก็เป็นเทคโนโลยีอีกตัวหนึ่งของ Samsung ที่ตัวนี้มีติดมาให้จะถามว่าชื่ออะไรนะชิโนะจำไม่ได้สเปคเราไม่เน้นนะเราเน้นการใช้งานจริงๆแบบบ้านๆเท่านั้นเองฮะเป็นการแก้ตัวอย่างสวยงามก็ ดูกันแล้วก็ลองมาดูอีกอย่างคือการเล่นเกมครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ต้องบอกว่าการเล่นเกมของเจ้า Note ห้า นั้นไม่รู้จะรีวิวอะไรนะฮะสเปคระดับนี้ถ้าเล่นเกมอะไรไม่ได้ก็อะไรก็เล่นไม่ได้แล้วนะครับสเปค ก็ <laughs> เล่นเกมก็ลื่นไหลไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ ก็สนุกดีนะครับกับ Mission Impossible นะครับ Rogue Nation หลังจากการ ลองดูหนังแล้วเล่นเกมแล้วอะไรแล้วนะครับ จะไม่เข้าเว็บไซต์โชว์ไม่รู้จะว่ายังไงก็เข้าซะหน่อยนะฮะ โชว์สเต็ปนะครับ เล็กๆของบล็อกของผมนะครับ ลาเรื่องราวของ xenon art นะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆไปกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่วงนี้ เซิร์ฟเวอร์ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะฮะกำลังจัดการนะครับ ปรับจากระบบ Cloud System กลับลงมาอยู่ในระบบธรรมดา เพราะว่ารู้สึกว่า Hosting ของผมมันไม่ค่อย work เรื่อง Cloud ก็การใช้งานนะลื่นไหลไม่ต้องห่วงนะครับ ก็เรามาลองดูบทความนี้นะครับ ซึ่งเมื่อออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับว่าการแกะกล่อง Samsung Galaxy เอส หก Edge Plus นะครับ ซึ่งคือ เอส หก Edge เบ่งพลัง ขยายความใหญ่ใส่ไส้ Note ห้า นั่นเองนะฮะก็ การใช้งานนะครับ เว็บทรงเว็บไซต์นั้นตัวหนังส่งหนังสือสวยงามนะฮะ คมชัดจริงๆ ตอนนี้เราแหย่เข้าไปนะครับ ห่างจากหน้าจอ เอ่อโทษทีครับห่างจากเลนส์นะครับกล้องถ่ายวิดีโอผมแค่หนึ่งเซนติเมตรเท่านั้นนะฮะเรียกว่าการใช้งานทั้งหมด สวยงามลื่นไหลไร้ปัญหาแน่นอนนะครับไม่ว่าจะการเล่นฟงเล่นเฟซนะครับกับการจัดการหน้าผงหน้าเพจและการใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆทำได้เป็นอย่างดีนะฮะ ก็เรียกว่า ครบเครื่องนะฮะส่วนจริงๆแล้วตรงนี้ก็ออกรีวิวช้ากว่าชาวบ้านเขาซะหน่อยเพราะว่ามัวแต่สนุกกับการใช้งานนะครับจนเราลืมที่จะทำรีวิวนะครับส่วนหนึ่งซึ่งไม่พูดไม่ได้เลยก็คือการใช้งานด้านปากกานะครับ ปากกานั้นกดปุ๊บดึงออกมาปั๊บนะครับ เมนู S Pen ขึ้นมาให้ใช้งานมากมายนะครับซึ่ง สามารถ add นะครับโปรแกรมหนึ่งโปรแกรมที่เราใช้ประจำได้นะครับเลือกเอาจะเอาอะไรเพิ่มเข้าไปที่ไม่เกี่ยวกับปากกาก็ได้อะไรก็ได้อย่างที่เห็นนะฮะ ตรงนี้ การใช้งานปากกาไม่ว่าจะเป็น Action Memo นะครับ Smart Select Screen Write S Note ไม่ต้องคุยครับข้ามไปเลยนะครับไปดูเอาของคนอื่นได้คนอื่นเขารีวิวไว้เยอะแล้วนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยสำหรับตัวนี้ที่มากับฟีเจอร์ใหม่ก็คือเป็น Screen Off นะครับ Writing เรียกชื่อผิดป่ะไม่รู้รู้แต่ว่าไม่ต้องปลดหน้าจอนะครับดึงปากกาปุ๊บสามารถจดได้เลยนะครับ จดได้ทันทีนะครับเรียกว่าสะดวกสบายสุดๆนะครับ พอเสร็จปุ๊บเสียบปากกาเก็บฟับมัน save เสร็จปิดหน้าจอให้มันเดิมคุณก็วาง เสร็จนะฮะเรียกว่านั่งนั่งอยู่นะครับมีโทรศัพท์เข้าอีกเครื่องหนึ่งนะฮะหรือว่ามีอะไรต้องการจะจดด่วนๆสามารถจดได้เลยไม่เหมือนเมื่อก่อนที่ต้องมานั่งปลดล็อกนะครับดึงปากกาแล้วมานั่งจด สะดวกกว่ากันเยอะนะครับเรียกว่าใช้ปากกาได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับเป็นเหมือนกระดาษและปากกาประจำกายอีกหนึ่งชิ้นจดเสร็จแล้วเสียบเสร็จแล้วนะครับ save ปุ๊บมันจะอยู่ใน S Note S Pen นั่นเองนะครับ ตอนจดเป็นสีดำนะฮะแต่ว่าตอนดูจริงๆแล้วจะเป็นพื้นสีเหลืองนะครับเหมือนกับตัว เอ่อ S Note ทั่วๆไปนะฮะ สามารถแชร์ได้อะไรได้ปกตินะครับแล้วก็เป็นฟีเจอร์เพิ่มขึ้นมาเท่านั้นเองก็โดยรวมนะครับเรียกว่าเป็นการใช้งานปากกาได้อย่างใช้อย่างดีทีเดียวนะครับ ก็ ปิดกลับไปนะครับเสร็จ ก็จริงๆต้องบอกว่าหลังจากใช้งานมาได้สักประมาณสิบวันนะฮะปัญหาที่เจอนะครับก็เกิดจากตัว TouchWiz นะครับใช้มาประมาณ สิบ สิบเอ็ด วันเนี่ย เครื่องมีอาการ hang hang แบบไหนครับ hang แบบว่าเปิดหน้าจอมาแล้วลากอะไรไม่ไปเลยนะครับหรือบางครั้งเนี่ยกดไม่ติดกดอะไรก็ไม่ติดนะครับสักแป๊บนึงมันติดขึ้นมาเอง แล้วก็บอกว่า sorry นะครับ touch with you uh, touch with uh, stop unexpectedly อะไรประมาณของ Android แปลว่า TouchWiz เป็นค้างนะเครื่องมันก็เลยค้างไปด้วยซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็เชื่อว่าทาง Samsung น่าจะออกตัวแก้บั๊กมาในเร็ววันนี้นะฮะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับซึ่งหลายๆคนชอบถามนะคือว่าตัวนี้เครื่องร้อนไหม ร้อนตรงนี้นะครับตรงโลโก้ Samsung นะครับ ก็แต่ร้อนไม่เยอะแล้วก็ร้อนไม่บ่อยนะครับใช้มาเนี่ยมันร้อนครั้งแรกที่ผมลองคือว่าลงแอปเยอะๆอัดแอปเข้าไปประมาณ สิบยี่สิบ แอปแล้วก็อัปเดตแอปยี่สิบสี่แอปโหลดเยอะมากๆตัวนี้ก็ร้อนเป็นธรรมดานะอะไรไม่ร้อนก็เรื่องแปลกแล้วล่ะ แต่การใช้งานโดยปกติแล้วเนี่ยเออไม่ค่อยร้อนนะฮะตอนนี้เราถ่ายรีวิวมาเนี่ยจริงๆแล้วเปิดหน้าจอกดเล่นกดเล่นมาเนี่ยประมาณสิบกว่านาทีละ ก็อุ่นเล็กน้อยแต่โดยปกติแล้วเนี่ยโทรศัพท์อ่านอีเมลนะครับเล่นเฟซเล่นเฟซประมาณชั่วโมงนะฮะมันยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เลย แล้วก็หายร้อนเร็วมากๆซึ่งต่างกับตัว Note สี่ แล้วก็ Samsung Galaxy เอส หก นะครับตัวเล็กซึ่งอันนั้นร้อนเร็วกว่าแล้วก็ร้อนมากกว่า แบตเตอรี่นั้นนะครับสบายใจหายห่วงนะฮะก็ เรียกว่าอยู่ได้หนึ่งวันสบายๆไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัวนี้ ไม่ใช้อะไรมากนะครับจะมีรูปที่มันใช้เยอะๆ ซึ่งก็ วันหนึ่งใช้งานปกตินะครับอีเมลเป็นหลักโทรศัพท์เป็น เรื่องรองเบอร์สองนะครับเล่น Facebook ก่อนนอนประมาณชั่วโมงหนึ่ง อัพรูปอัพอะไรบ้างเช็คแฟนเพจบ้างอะไรบ้างนะครับก็ ถอดสายชาร์จตอนเช้านะฮะ เอ่อประมาณสักสี่ทุ่มนะฮะหรือประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเพียงพอนะฮะต่อ มนุษย์อย่างผมที่ตื่นเช้าไปส่งลูกตกเย็นกลับมาก็สี่ห้าทุ่มก็ต้องนอนแล้ว ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะครับแต่ถ้าใครที่เป็นเหยี่ยวกลางคืนนะครับกลับบ้านที่สามที่สี่แนะนำเอา power bank หนึ่งตัวพกเข้าไว้นะครับ สามพัน มิลลิแอมป์ก็เพียงพอแล้ว เบาเล็กนะครับแล้วก็ชาร์จไปปุ๊บก็เต็มๆก้อนพอดีนะฮะเรียกว่ากลับบ้านช้าสบายมาก โดยรวมนะครับถือว่ามันเป็น เอส หก เบ่งพลัง นะครับปรับสเปค ที่ถูกใจนะครับหลายๆส่วน ก็ ถามว่าคุ้มค่ากับการเปลี่ยนจากโน้ตสี่ไหมนะครับ ปากกาไม่ต่างกันมากมีแต่ส่วนที่การเขียนหน้าจอตอนปิดเครื่อง เท่านั้น แต่ถ้าคุณแคร์เรื่องกล้องคุณใช้งานกล้องมาก บอกเลยว่าเจ้าโน้ตห้ากล้องชนะเลิศ เลยนะจ๊ะขอบอกนะครับเอาเป็นว่าสรุปแล้ว สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับใครคิดว่าราคานี้ฉันจ่ายไหวนะครับฉันได้ตัวใหม่ล่าสุดฉันชอบหน้าตาของมันนะครับฉันอยากได้กล้องเทพๆจัดไปครับอย่าให้เสียใครใช้โน้ตสี่อยู่นะฮะถ้าเน้นกล้องไม่มากเน้นการใช้การทำงานโดยปกติแล้วเนี่ยตัวนั้น โน้ตห้าลื่นกว่าแต่โน้ตสี่ บอกได้เลยว่ายังคงตอบโจทย์ชีวิตท่านอยู่นะครับใครใช้ เอส หก นะครับรู้สึกว่าจอเล็กไปใช้ไม่ไหวเหมือนผมนะฮะขายทิ้งแล้วมาซื้อ Note ห้าได้เลยไม่ผิดหวังดีกว่า เอส หก จริงๆเลยนะลื่นกว่ากล้องชัดกว่าแรมเยอะกว่านะครับก็ ยังไงดีล่ะหวังว่าบทความนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับนี้ผมชินนาถขอลาไปก่อนนะครับมีอะไรโพสต์ถามได้นะครับที่แฟนเพจของผมนะครับ เฟซบุ๊ก ดอท คอม นะครับ slash ชินนาถเพจนะครับอ่านรีวิวอื่นๆนะครับสอบถามคำถามเพิ่มเติมก็ได้นะครับผ่านช่องทางนี้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ชินนาถ ดอท คอม นะฮะ ก็สวัสดีครับอ้อทิ้งท้ายกันไว้ว่าเตรียมชมนะครับรีวิว เอส หก Edge Plus นะครับ เร็วเร็วนี้